อันนี้เรา ทำแบบสูตรที่เขาบอก เนี่ย ปอกเปลือกออกฝานแช่น้ำเสร็จแล้วก็เอามาทอด ทอดทีละชิ้นทีละชิ้น เราก็เฮ็ดตามทุกอย่างเลยนี่ แต่ก็ยังบ่ได้เรื่องเลย อันนี้ก็มันที่เพิ่นบอกว่า มันสีขาว มันที่เราไปซื้อมาตัวนี้ นี่ ทอดบ่ได้เรื่องเลย ทอดแล้วก็บ่กรอบ บ่เป็นตะกินเลยกินบ่ได้ ตัวปอกเปลือก ตัวบ่ปอกเปลือกแต่เป็น สีเหลือง เบิ่งได้มาแบบเป็นแบบนี้ ทิ้งไปซื่อๆ บ่ได้เรื่องเลย บ่เป็นหยังถือว่าบทเรียน เราถือว่าเรียนรู้เนาะแม่นบ่ล่ะ นี่จะให้เบิ่ง จำนวนตัวอย่าง อันนี้ที่บ่ได้ปอกเปลือกเลยนี่ แต่ว่า มันเป็นมันไอ้นั่น มันที่เพิ่นว่าฝานออกมามันเป็นสีเหลือง เนี่ยมันฝรั่ง ที่เพิ่นว่ามันเฮ็ดกับข้าวเพิ่นว่า อันนี้ แต่อันนี้มัน อันนี้เป็นมันเทศ มันเทศสีเหลือง เบิ่งนี่ ออกมาแบบนี้ นี่ แบบนี้ บ่กรอบให้เลยทิ้งซื่อๆนี่ ซื้อมาตั้งกระสอบน้อย ตั้งยี่สิบหัวน้อยๆ เบิ่งเด้อ ตัวนี้ มันหัวใหญ่แต่เป็นสีขาว อันนี้ไอ้ที่ เขาปอกเปลือก ที่เพิ่นบอกว่าให้ปอกเปลือกออกแล้วก็แช่น้ำ เบิ่งเลย ทอดจนสิไหม้แล้วก็ยังบ่กรอบอยู่ นี่ ก็ยังบ่กรอบเลยนี่บ่กรอบ ทอดจนสิไหม้ทิ้งซื่อๆก็ยังบ่กรอบ จักเฮ็ดจั่งใด ทอดจนสิไหม้แล้วก็ยังบ่กรอบอยู่ ก็ยังบ่กรอบเลยนี่บ่กรอบ ทอดจนสิไหม้ทิ้งซื่อๆก็ยังบ่กรอบ จักเฮ็ดจั่งใด อืม ก็ลอง ไม่ได้กินดอก ได้กินแต่แบบ ใหม่ๆบ่กรอบ